สวัสดีค่ะ Namchan chibi ค่ะ เย้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เย้เย้ ก็วันนี้นะคะน้ำจะมาทำ Q&A กันนะคะ ก็เพราะทำไมถึงทำ Q&A เพราะว่าข้อแรกนะคะน้ำว่างค่ะ เพราะว่าแบบปิดเทอมแล้วน้ำก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็จะมาอัดคลิปแทน ข้อสองก็คือน้ำไปไหนไม่ได้ ก็เลยแบบว่างอยู่บ้านก็เลยแบบอัดคลิปดีกว่าคือข้อสามนะคะ เพราะว่ามีคนถามคำถามเกี่ยวกับน้ำเยอะมากว่าแบบเรียนนี้เรียนจุดๆๆยังไงทำยังไงจุดๆๆเสียไปกับจุดๆๆเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยเปิดคลิปนี้เปิดเป็นคำถาม Q&A ค่ะงั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาอันแก่สมควรแล้ว ไม่มีนาฬิกาแต่น้ำก็สามารถดูนาฬิกาทิพย์ได้ว่าถึงเวลาแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญคุณตากล้อง ผู้จัดการ ช่องผู้จัดการส่วนตัวของน้ำเลขาทุกอย่างที่เป็นทุกอย่างของน้ำมาหาคำถามค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งค่ะ วันนี้แต่งเป็นโชโตะนะคะ จากกินทามะ ยังไม่ได้ถามเธอเลยว่าเธอแต่งเป็นอะไรนะคะน้ำ
ให้ทุกคนทาย
อะไรอ่ะ แต่รู้ว่าเป็นเรื่อง Love Live
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ทุกคนรู้ว่าน้ำชอบ
<laughs>
Love Live และน้ำคอแต่ Love Live อ่ะถูกป่ะ Love Live ตัวอะไรไม่บอก
ไม่บอกบอกท้ายคลิปนี้
บอกท้ายคลิปนะท้ายคลิปแล้วกันเนาะถ้างั้นเรา
ถ้า ไปกันเลย ข้อแรกนะคะ Q&A ค่ะ น้ำจังทำไมถึงอยากแต่งคอสเพลย์คะ
เพราะว่าตอนแรกน้ำไม่ได้คิดจะคอสเพลย์นะ ตอนแรกอะน้ำชอบ cover แล้วตอนช่วงนั้นอะมีเพื่อนมาแนะนำว่าเข้าวงดีไหม ซึ่งวงเนี้ยชื่อว่าวงพิราฮาร์ทน้ำก็เข้าไปใช่ไหมแล้วเขาอะมีแบบ cover ด้วยแล้วก็มีคอสเพลย์ด้วย เขาก็เลยแบบให้น้ำลองคอสเพลย์ครั้งหนึ่งไปออกงานเจเทน2017 หรือ 2018 ไม่แน่ใจ ก็น้ำเขาให้น้ำลองไปคอสก็คือน้ำลองคอสครั้งแรกเดี๋ยวน้ำขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นยังไง ก็คือลองไปคอสครั้งแรกปุ๊บอ้าวโหแบบเหมือนเปิดโลกใหม่มากเลยแล้วแบบ ทำไมถึงแบบแต่งรูปน่ารักอย่างนี้ทำไมแบบเท่อย่างนี้แบบ แล้วตอนนั้นคนถ่ายรูปน้ำเยอะมากแบบชอบก็เลยแบบเรื่องคอสเพลย์มาตั้งแต่ตอนนั้น
ถามข้อที่2นะคะ Q&A ค่ะ ชอบแต่ง ชุดคอสเพลย์ตัวละครอะไรมากที่สุดคะ
เดี๋ยวนะน่าจะเป็นน้องข้าวกับ น่าจะเป็นฮานาโยหรือว่าน้องข้าวเขาคอมเมนต์ว่าให้ลองแต่งฮานาโยไหมแล้วผมหมดเยอะมากว่าให้ลองแต่งฮานาโยน้ำก็เลยอ่ะลองแต่งฮานาโยดูต้องคอสฮานาโยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาลงโปรไหนก็คือลงฮานาโยตลอด
ถามต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ ก็คือ Q&A ค่ะ เสียตังค์ไปกี่บาทให้กับชุดคอสเพลย์คะ โอ้โห คำถามนี้ เธอต้องตอบแน่นอน เพราะฉันเห็นเธอคอสตลอด ตอนที่เรารู้จักกันน่ะ
คำถามนี้ใครตั้ง
ก็อยากรู้ไงว่าเสียชุดคอสเพลย์ไปเท่าไหร่
คือเอาจริงๆนะก็
ไม่อยาก เมาส์เนาะไม่อยากจะเมาส์เพื่อนหรอกเนาะแต่เห็นจำได้ว่าช่วงที่เราเรียนมหาลัยอ่ะปีหนึ่งอ่ะ แต่งชุดคอสเพลย์ตลอดแล้วชอบมาถามว่านิ้งจะไปเนี่ยไปวันนี้จะไปนู่นวันนี้ แล้วก็แบบว่าน้ำเอาเงินมาจากไหน จะเสียตังค์ไปเท่าไหร่เนี่ยแล้วถามตลอดถาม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 
คือน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียไปเท่าไหร่เพราะว่า มันก็หลายหลายพันแล้วล่ะ เพราะว่าชุดหนึ่งชุด Love Live อะคือ Love Live มันไม่ได้แบบ ยอดนิยมเหมือนยายบาที่แบบเรามันจะลดประมาณพันหรือว่า2-3 พัน ชุด Love Live อะบางตัวถ้าเกิดแบบ ถ้าแบบเรียกว่าอะไรอะแบบ detail ไม่เยอะก็ประมาณ2,000ถ้า detail เยอะๆแบบหรือไม่ก็แบบชุดที่ไม่ค่อยนิยมกันก็คือ2-3 พันนู่น ซึ่งถามว่าน้ำมีเยอะไหม
นับไม่ถ้วนค่ะ เดี๋ยวเรายังอยู่ในหมวดคอสเพลย์อยู่นะคะก็คือคำถามที่สี่คือ เคยมีคน เคยแบบว่ามีคนถามไหมคะว่าแต่งชุดคอสเพลย์ทำไมได้อะไร จากการแต่งชุดคอสเพลย์
ถามได้นะคะ แต่งชุดไปทำไมเหรอ แต่งคอสเพลย์ไปทำไมเพราะว่า แต่งไปเพราะว่าความสุขของน้ำล้วนๆความสุขทางใจและความสุขทางกายด้วยที่แบบได้แต่งหน้า
อืม
ก็ถามว่าแต่งทำไมคือน้ำมีความสุขกับแต่งตัวที่แบบได้ไปอยู่แบบเวอร์ชันไม่ใช่ ได้ไปอยู่ในบทบาทของตัวละครว่าแบบเอ้ยตัวนี้เขาเป็นลักษณะยังไงทำยังไง เหมือนแบบเราย้ายไปอีกร่างหนึ่งแล้วก็แบบทำท่าถ่ายรูปตาม ตัวละครนั้นๆก็แบบมันก็เป็นความสุขของเราอะเราได้อะไรก็ได้ ทักษะหลายอย่างนะเอาตรงๆนะจากน้ำมันไม่เคยแต่งหน้า เลย ต้องเริ่มแต่งหน้า คือมันเหมือนแบบอัตโนมัติเลยว่าเอ้ยเราควรพัฒนานะเราควรแต่งหน้าเพิ่มขึ้นนะให้เหมือนกับตัวละครนั้นๆนะแล้วก็การคอสเพลย์มันช่วยเรื่องการความแสดงออกได้ดีมาก
ต้องไป
อันนี้สำคัญ ได้สังคมที่ดี
ได้สังคมที่ดีเออได้เพื่อนด้วย
ได้สังคมที่ดีเพราะว่าน้ำเริ่มคอสเพลย์แล้วก็ได้เพื่อนใหม่เยอะมาก
คำถามข้อที่ห้านะคะว่า อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับส่วนตัวน้ำแล้วว่าทำไมถึงชอบเลี้ยงหนูคะ
ทำไมถึงชอบเลี้ยงหนู เพราะว่ามันตอบโจทย์น้ำได้หลายข้อแต่การเลี้ยงสัตว์นะคืออันดับแรกคืออยากเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าน้ำติดเรื่องเสียงเรื่องความกลิ่นเรื่อง ขนาดน้ำไม่ชอบตัวใหญ่ เท่าไหร่ จริงๆก็ชอบแต่ว่าน้ำอยากได้ตัวเล็กๆมากกว่าคือแบบพกพาไปไหนนะง่าย
ที่หกแล้วนะคะข้อที่หกนะคะก็คือ Q&A ค่ะถ้ามีหนูตัวต่อไปเนี่ยจะตั้งชื่อว่าอะไรคะ
ถ้าตัวผู้น้ำตั้งชื่อว่ากิงกะ ที่แปลว่าหางช้างเผือก กิงกะนะทุกคนไม่ใช่กิ้งก่า เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยอ๋อจะตั้งชื่อกิงกะทำไม กิงกะที่แปลว่าหางช้างเผือกมาจากอุลตร้าแมนกิงกะ
น่ารัก
หนึ่ง
อ๋อ
นอกจากน้ำเป็นสายอนิเมะนะน้ำเป็นสายอุลตร้าแมนด้วยนะบอกก่อน
อ๋อ
ส่วนถ้าผู้หญิงน้ำจะตั้งชื่อว่ากัจจัง
จัง
ว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าตากล้องเสนอชื่อนี้ก็ตั้งชื่อกัจจังแล้วกัน
ต่อไปข้อที่7นะคะก็คือเสียตังค์ให้กับหนูเท่าไหร่แล้ว
คำถามนี้ เหมือนคำถามก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
หมุนย้อนกลับไปค่ะตังไปกี่บาทให้กับชุดคอสเพลย์คะ
เหมือนย้อนกลับไป
ข้อแรก
ฮันอัพแล้วกันบอก
ต่อไปข้อที่8นะคะคือเริ่มเรียนญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมถึงเรียน
ว่าน้ำต้องย้อนทำให้ทีมไปมั้งเพราะว่ามันนานมาก ก็คิดว่าน่าจะเริ่มจากป.4 นะเพราะว่า น้ำเรียนโรงเรียนที่เขามีแผนการเรียน2แผนตอนป.4 นะเขาให้เลือกว่าจะเรียนจีนหรือญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นน้ำชอบอุลตร้าแมน แล้วน้ำก็พอรู้บ้างว่าอุลตร้าแมนมาจากประเทศญี่ปุ่นก็เลยโอเคตัดสินใจตามอุลตร้าแมนเลยน้ำก็เลยเริ่มเรียนญี่ปุ่นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
ข้อต่อไปนะคะข้อที่9นะคะต้องบอกว่าชอบคำถามนี้มากนะคะว่ามีวิธีการเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างไรบ้างแล้วก็สอนวิธีการจำศัพท์หน่อยค่ะ
การเรียนญี่ปุ่นยังไงบ้างน้ำขอเริ่มแบบตั้งแต่ว่าเริ่มเรียนตั้งแต่แรกนะ ว่าเรียนยังไงบ้างตอนแรกอ่ะเขาจะให้เรียนประโยคพื้นฐานก่อนเช่นคนนิจิวะคมบังวะ อาริกาโตโกไซมัสคำถามเบื้องต้นนะแล้วต่อไปเขาจะให้เรียนฮิรากานะก็คือฮิรากานะเหมือนเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นของญี่ปุ่นเลยเพราะว่า มันเป็นการออกเสียง แล้วก็เป็นตัวอักษรเบื้องต้นของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นก็คือต้องเรียนตั้งแต่แรก และหลังจากนั้นพอเรียนฮิรากานะเสร็จใช่ไหมเขาจะให้เรียนคาตาคานะต่อซึ่งคาตาคานะอันนี้ก็ ถามว่ายากไหมก็นิดหน่อยอะที่การจำ vocab กับคันจิก็ ถ้าคันจิอ่ะ บางโรงเรียนบางสถานที่สอนอ่ะเขาจะมีรูปภาพมาให้ดูว่าแบบมันคล้ายกับอันนี้อันนี้นะถ้าพี่จากของน้ำก็คือดูอนิเมะ เพราะว่าดูอนิเมะอ่ะคือเหมือนเราแบบเป็นการซึมซับว่าเอ้ยคำศัพท์นี้ใช้อย่างนี้นะประโยคนี้ใช้อย่างนี้นะแกรมมาใช้อย่างนี้นะแล้วแบบมันจะจำได้เอง โดยอัตโนมัติจริงๆ
ข้อที่10นะคะว่า Q&A ค่ะถ้าหมดโควิดแล้วอยากไปเที่ยวต่างประเทศที่ไหนคะ
อันดับแรกนะคะที่น้ำจะไปก็คือ Japanese ทองเดส
日本です
どこ行きたいわอาซากุสะ อิเคบุกุโร่ฮาราจูกุชิบูย่าโนมาสึ
เฮ้ยเราเคยมีแผนเหมือนกันนะว่าถ้าหากว่าช่องของ
เป็นภาษา
Namchan chibi อะมัน แบบดีขึ้นมากกว่าเดิมอะคือมีความคิดเหมือนกันว่าเราอยากจะไปถ่ายคลิปเนาะน้ำที่แบบว่าแถวอากิฮาบาระแบบเดินถ่ายไปแล้วก็แบบถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็แบบ
อืม
ก็ต้อง ขอความกรุณา แก่ทุกคนนะคะว่า
ให้ติดตามช่องเยอะๆได้เดี๋ยวนะมีรายได้น้องๆจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ช่วย เราจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะคำถามข้อสุดท้ายนะคะข้อที่11คือ Q&A ค่ะน้ำจังชอบวงไอดอล อะไรอยู่คะณตอนนี้
ไอดอลน้ำแบบเป็นของไทยก่อน ไอดอลที่น้ำชอบของไทยก็คือมี BNK CGM สยามดรีมคือโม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 โนชิมาฝั่งญี่ปุ่นก็มี AKB48 SKE48 HK48 NMB48 次はไอริส ไอริสอันนี้น้ำชอบมากเป็นวงแรกที่น้ำ เริ่มติดตามในวงญี่ปุ่นเลย
ถามข้อแรกเลยว่าน้ำแต่งชุดคอสเป็นตัวอะไรคะ
ก็น้ำคอสเป็นคานันจังค่ะคานันจากเรื่อง Love Live Sunshine นะคะ ก็ Q&A ก็หมดแล้วเนาะ ก็ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะถ้าเกิดถามกันเข้ามานะก็จะเข้าไปคอมเมนต์ตอบถ้ามีเวลานะจะคอมเมนต์ตอบทันทีแต่ว่าถ้าเกิดถามกันมากๆเยอะๆน้ำจะทำ Q&A อีกรอบเป็น EP ที่2นะคะ ก็คลิปนี้น้ำก็หมดแล้วเนาะก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามช่องทางอื่นในที่ทาง Facebook IG TikTok และ YouTube นะคะ เย่ แล้วก็ใครที่อยากติดตามเรื่องราวของโกโก้แล้วก็จุดๆนะคะก็อย่าลืมไปติดตามที่ IG ของเรานะคะอันนี้นะสปอยนะว่า ติดตามเถอะก็ Facebook ของน้ำจะถึง500แล้วนะคะทุกคนเย้ ติดตามเร็วๆถูกใจเยอะๆนะถึง500แล้วนี่นะคะ อยู่บ้านกันด้วยนะเพราะว่าอยู่บ้านกันด้วยนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะถึงแม้จะมีวัคซีนแล้วแต่ว่าเรา save ตัวเองกันดีกว่าเนาะ คลิปนี้ก็คือหมดแล้วนะคะก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อืม